หอยเชอรี่ครับ ทุบแล้วจะเอาไปใส่ลันครับผม ดักปลาไหล ไปเลยพี่น้อง ลงเรือกู้ลันกันครับผม กู้ลัน ดักเมื่อวานครับ 6 อัน ใช้เหยื่อหอยครับผม จะมีผลงานหรือไม่ ไปร่วมลุ้นด้วยกันครับผม <laughs> ไปเลยครับ แดดจ้าเลยครับผม ดัก 6 อันครับ จะมีผลงานหรือไม่เนาะ ไปร่วมลุ้นด้วยกันครับผม เดี๋ยวผมเอาเรือเข้าตลิ่งก่อนครับ อันแรกก็ไม่ติดครับผม <laughs> สงสัยจะไม่หมานแล้วครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเฉพาะว่าติดให้ดูนะครับผม อันสุดท้ายครับเนี่ย <laughs> มีตัวครับผม เดี๋ยวเทให้ดูครับ ตัวใหญ่เลยครับ ตายแล้วครับ โอเคครับ ลัน 6 อัน <laughs> ได้มาแต้มหนึ่งครับผม กับเหยื่อหอยครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากลุยดะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ